ประเด็นในช่วงที่เราคุยกันตกลงว่า
ครับ
ออกจากบ้านต่ำกว่า18ออกจากบ้านจะโดนจับหรือเปล่าเนี่ย
อืมอืม
ผมว่ามันคงต้องให้รายละเอียดกว่านี้หน่อยถูกต้อง
ใช
เพ่ราะว่าเหตุจำเป็นก็มี
ก็มี
คือเข้าใจว่าอาจจะป้องกันเด็กออกมาทำตัวกันเลวกันล่านะ
มาแว้นมาดมกาวซ่องสุมมั่ว
อืม เออมั่วสุมดึงดาวกันอะไรอย่างเงี้ย
โจรอะไรกันอย่างงี้ ใช่
น้องอาร์ตบอกวิธีแก้ปัญหาว่า
ครับผม
ครับ
แค่ใส่นาฬิกาที่ถ่านหมดแล้วปรับเป็น3 ทุ่ม เวลาตำรวจจับจะได้แบ๊วอ่ะถ้าตอนนั้นตี 1อ่ะ
ครับ
ครับ
จะแบ๊วยังไง
มันแบ๊วลำบากมากนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เนี่ยเขากำลังร่างเป็นกฎหมายอยู่แล้วก็อาจจะมีการบังคับใช้เร็วๆนี้แต่ว่าจากเขาทำโพลมานะฮะก็ประชากรส่วนใหญ่เนี่ยเห็นด้วยถึง
เออ นะฮะแก้ปัญหา ครับ อืม อืม
62% เลย
เออเออ
นะครับคนที่ไม่เห็นด้วยนี่ก็มีน้อยกว่าประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
อาจจะถ้าเป็นรูปเป็นร่างจริงๆเนี่ยอาจจะต้องมีการแจ้งกันทางผู้ปกครองเลยผู้ปกครองนี่ก็ต้องให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะไม่งั้นอาจจะต้องไปประกันตัวบุตรหลานท่านไปรับกันถึงสถานีตำรวจเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ใช่ ครับ ครับผมอย่างผู้ปกครองของน้องคนหนึ่งที่ส่ง SMS มาอันนี้ทำดีมาก
ครับ
นะฮะมีน้องบอกว่าอยากโดนห้ามออกจากบ้านตั้งแต่อายุเกิน18แล้ว
อ๋อ
อันนี้คือน้องเป้ย
อ๋อน้องเป้ยบอกว่าอยากโดนห้ามออกจากบ้าน
ครับ คือ อยากโดนนะฮะช่วยห้ามหนูทีเถอะเพราะหนูออกมาตั้งแต่8ขวบแล้ว
อ๋อ
นะฮะยังไม่มีใครห้ามเลยทุกวันนี้
ครับ
ออกแนวเล่ร่อนละอันนี้
ครับ
อันนี้เล่ร่อน
ส่วนที่ทาง
เออ
SMS ของเรา 4802915นี่
ครับ
ครับผม
ตามฟังสามแยกอีกครั้งยังสนุกเหมือนเดิมแล้วก็ยังคิดถึงทุกคน
ครับ
จากน้องแป้งจี
ครับ
สวัสดีคุณแม่บ้านสามแยกด้วยนะน้องแบงจี
อันนี้เป็นแม่บ้านรุ่นแรกไหมฮะแป้งจี
เป็นแม่บ้านรุ่นแรกเลยน้องแบงจี
รุ่นแรกเลย
อืม
นะครับ
ครับ
อ่ะโอเคก็ยังไงเดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับช่วงของสามแยกแตกประเด็นนะครับเราก็จะมาคุยกันทุกชั่วโมงแรกของเรานะครับ
นะ ครับ ครับผม อืม
มาถึงชั่วโมงที่2ของเรานะครับ
ครับ
สามแยกปากหวานกับบิ๊กโคล่าอร่อยมากซ่าสดชื่นไม่มีคาเฟอีน
ครับผม
กับเรื่องของ ปากหวานงานเข้านะครับมีอะไรก็อยากจะปรึกษาเราทาง
อืม
SMS มีมา1ข้อความด้วยครับนะครับ
ครับ
มา1ข้อความนะครับ
ว่าไปฮะ
ถามว่านะครับ หน้าแก่ก่อนวัยทำยังไงดีคะนะ
ครับครับ
โอ้ก็ต้องทำตัวให้แก่ไล่แซงหน้าด้วย
เออ
ถ้าไหนหน้าแก่แล้วคนทำตัวแก่ไปด้วย
ครับผม
ครับให้มันควบคู่กันไป
อาจจะเป็นพวกชอบของขมชมเด็กสวยช่วยงานพระพูดเรื่องเก่าเล่าเรื่องซ้ำกันไป
ครับผม
ให้มีบุคลิกที่แก่ให้ทันหน้า
อ๋อ
เออ
เพราะว่าถ้าทำหน้าให้เด็กลงมาตามตัวคาดว่ายาก
ครับ
ก็ให้แก่ยิ่งขึ้นไป
อ๋อขอบคุณน้องโยดอนเมืองนะครับที่ไม่ใช่ว่าเราคลี่คลายปัญหาให้กับคนอื่นยังคลี่คลายปัญหาให้กับตัวผมเองด้วยนะครับ
ครับ อืม เออ
บอกว่ามุกวันที่อ๋อมุกที่เป็นมุกกระเทยก็คือ
ครับ
วันที่ วัน11ก็คือวัน
ครับ
วันที่11คือวัน
วัน11เนี่ยวันวันเพราะเลขหนึ่งสองตัว
วันที่ 12 วันทู
ครับ วันทู
วันที่13 วันสงกรานต์
ครับ
วันที่14 วันวาเลนไทน์
เออ ครับ
ส่วนวันที่15วันอะไร
เออ
เขาขี้คายมาแล้วบอกว่าเป็นวันกระเทยครับ
ทำไมฮะ
15 ขอบคุณโยดอนเมืองมาก
ครับ
ครับ
โอ
อยากแบดห้น้าโยเหลือเกิน
ครับ
ๆครับ แต่ผมตรงกันข้ามครับนะถ้าเห็นหน้าโยแล้วรู้จักกันกว่านี้ผมอยากจะบวชให้โยสักพรรษาหนึ่งครับ
เออ
ครับอยากตอบแทนบุญคุณ
บวชประชดโยเลย
สำนึกบุญคุณ
ตอบแทนบุญคุณครับตอนนี้มีน้องหนึ่งสายมาแล้วนะชื่อน้องเชอรี่ครับนะครับ
นะฮะ ครับ เป็นสายแรกสำหรับช่วงปากหวานงานเข้า
สวัสดีครับเชอรี่เราจดจำคุณไว้ว่าคุณเป็นสายแรกของปากหวานงานเข้าครับ
Yeah
เชื่อไหมเชอรี่ เราแก้ปัญหาให้เชอรี่ได้เสมอ
เชอรี่สวัสดีครับเชอรี่
สวัสดีค่ะชิโร่เชอรี่ FC ทาโร่สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ น้องเชอรี่มาแล้วเป็น FC ของพี่เผือกเหรอคะ
ผมว่าถ้าทางเชอรี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าหลังจากที่เชอรี่มีโทรมาเรามีปัญหากันแล้วฮะ
ครับ เออเออ
ว่าทำตัวลำบากมากเชอรี่
ครับ
บอกมา
ครับ
หนูว่าอยากเป็น F อยากเป็นเนี่ยแม่บ้านสามแยกอะค่ะ
โอ้
ตอนนี้เชอรี่กำลังเป็นแล้ว
อ๋ อ คิดจริงจังเลยหรือเปล่าครับ
ครับ
กับการเป็นแม่บ้าน
หนูว่าบ้านหนูอยู่ไกลไกล
อ๋อบ้านเชอรี่อยู่ไหนครับ
อ๋อบ้านอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นครปฐมค่ะ
แล้วมีปัญหาอะไรกับการเป็นแม่บ้านสามแยกอยู่ที่ไหนก็เป็นแม่บ้านสามแยกได้ถ้าคุณแบบรู้สึกว่า
โอ้โห อืมอืม
แล้วหนูจะเอาข้าวไปส่งยังไงล่ะคะ
ติดตามฟังตลอด
อืมอะไรนะ
อะไรนะครับ
แล้วหนูจะเอาข้าวไปส่งยังไงล่ะคะ
อ๋อคือธรรมเนียมของแม่บ้านสามแยกนี่ต้อง
อ๋อ อ๋อ
ข้าวถึงน้ำถึง
จุดธูปครับ
ครับผม
จุดธูปแล้วอาราธนาดังๆ
แล้วปักไว้บนอาหารที่อยากจะส่งมาจะบ้าเหรอ
ครับ
จริงๆแล้วถ้ามีความตั้งใจนั่นก็ถือว่าเป็นละ
เหรอ
และอาจจะมีการจัดกิจกรรมค่อยมารวมตัวกันตอนนั้น
อ๋อ
แต่แบบว่าโทรเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันบ่อย
อืม
อันนี้ก็รับแล้วใช่ไหม
ถูกต้อง
ๆรับแล้วนี่รับแล้ว
เออเอา
Yes yes yes
ครับ
นะคะมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
เรื่องอะไรครับ
อ๋อมี อะไร
วิทยุหนูว่าฟังคลื่นฮอตไม่ได้เลยอะนะ
อ้าวอ้าวแล้วเราบ้านเราอยู่นครปฐมไหมอะ
หนูควรฟังทางอินเทอร์เน็ต www.
ใช่
อะไรนะเผือก
HOT 915 fm ครับแปะครับ
www.
ไม่พี่ป้องคือว่ามันต้องแบ่งกันนะหนูใช้งานมันมีสายอยู่อันเดียว
อ้าว
อืมเพราะว่าหนูทุกวันนี้รับแอดเนี่ยเน็ตก็จะไม่ว่างอยู่แล้ว
อ๋อ
อืม
ใช่ค่ะใช่ก็เลยต้องฟังทาง
ทำยังไงวะ ทำยังไงดีวะ
ลองโบกสองแถวแดงลองเข้ากรุงเทพดูไหมเชอรี่
โอ้ถึงขนาดนั่งรถแดงเข้ากรุงเทพเลย
เออ
นั่งฟังมันในรถเลยพอ
ถ้าเรา
ครับ
5 ทุ่มก็ตีกลับเงี้ยแล้ว
ครับ แต่เชอรี่อายุเกิน18แล้วใช่ไหมก็อย่างนี้ก็กลับได้ไม่มีปัญหา
20แล้วค่ะ
อ๋อ 20 แล้ว
20 แล้ว
โอ
นะฮะ
้
อ๋อ
สรุปแล้วเชอรี่เป็นคนน่าอิจฉาไม่มีปัญหาอะไรเลย
ครับ เออเออหรือไปฟังตามร้านเน็ตเอาเชอรี่
อืม เออเออเออ
เออ
อุ้ยแม่ไม่ให้ออกบ้านแล้ว
อ๋อนะฮะเพราะ
อ๋อแม่ไม่ให้ออกบ้านอืม
เพราะว่าออกไปแล้วคนข้างบ้านมีปัญหาเพราะว่า
ครับ ใช่เพราะว่าไก่หายประจำเลย
<laughs> แล้วหมาหอนด้วย
โอ้ย คนด้วยไม่ใช่ปอบ ไม่ใช่ผี
คือเรียกว่าตานี่ไม่มีแววแล้วตอนนี้
ครับไม่กล้าสบแล้วก็บางทีเผลอเช็ดปากกับผ้าถุงของยายที่ตากไว้อยู่
ครับ ครับครับ
คือเชอรี่เนี่ยออกบ้านเนี่ยถือว่าเป็นการช่วยสังคมนะเพราะว่าพ่อแม่จะอุ้มลูกเข้าบ้านหมดเลย
ครับครับ ครับครับโอ้
เอาแล้วเราจะคิดถึงเชอรี่นะ
เออ
ขอบคุณเชอรี่นะติดตามฟังดีๆนะมีคนหนึงบอกว่าเอาสายหนวดกุ้ง
ครับ ครับ
เสียบกับวิทยุ
ครับ
แล้วนั่งเก่งหายใจ เบาๆเพราะถ้าขยับสัญญาณหายทันที
ครับ
ครับ
ลองทำดูนะเชอรี่
ขอบคุณครับเชอรี่
ค่ะได้ค่ะ
ครับ
ครับ
โอ้
สวัสดี
สวัสดีสวัสดีมากครับผม
น้องเชอรี่นี่เป็นแฟนคลับที่น่ารักบ้านเขาขายข้าวขาหมูนะ
อ๋อขายข้าวขา
ฮะ
สั่งมานี่โหทำเป็นพูดเลยกินเท่าไหร่ก็กินไม่หมดนะ
หมู เหรอฮะ อ๋อซึ่งตอนนี้เชอรี่เป็นมัสคอตของทางร้านด้วย
มี
ครับครับ
SMS เนี่ย4802915เนี่ย
ครับครับ
น้าเนกพี่โป้งและเฮียคิดยังไงกับการขายไข่ชั่งกิโล
อืม
เออเฮ้ยถูกต้องอันนี้เป็นปัญหามาก
ครับ
มันเป็น
เออ
ซื้อไข่โลหนึ่ง
ปัญหายังไง
ครับ
มันยังไงวะนะปกติสมัยก่อนเราขายเป็นลูก
ครับ
ขายเป็นฟอง
ฟอง ฟองละ2.50 บาทฟองละอะไร3
อืม
บาทแพงอะไรก็ด่ากันไปแต่ตอนนี้เขาจะให้ปรับการขายไข่เป็นขายไข่1
ครับ
โล
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่า ไข่7 ลูกมันเกินโลมาเป็นโล 3 ขีดอย่างเงี้ยคิดยังไงครับนะครับ
ครับ เออเออ
ก็ปัดเศษกันไปเนี่ย
อ๋อปัดเศษ
เออ
แล้วทีนี้ก็จะต้องประจนกับคณิตศาสตร์ของแม่ค้า
ตังกันไป
ครับ
เออ
โลเจ็ดฟองโล3
ครับ
ขีด
เออ
คิดไปโลครึ่งแล้วกัน
เออ
เออ
คือปัดขึ้น
<laughs> อะไรปัดขึ้นปัดขึ้น
เออปัดขึ้นปัดขึ้น
ปัดขึ้น
มันจะแก้ปัญหาไข่แพงได้ไหมครับนะ
เออ
เอ๊
ซื้อไข่ขีดหนึ่งป้า เออ
โอ้ถ้าทางต้องต้ม
คนจนอ่ะ
น่าจะต้องต้มก่อนแล้วค่อยผ่าแบ่งทีหลัง
คือปัญหา
เออ
นะฮะ
การขายของชั่งกิโลเนี่ยควรจะเป็นของซึ่งมันสามารถหยิบเข้าหยิบออกได้
ครับ อืม
ถูก
แต่ไข่เนี่ยมันมีหน่วยเป็นลูกอยู่แล้ว
อืมอืม ครับ
เออ
จะไปขายทางกิโล
เออ
ทำเสียงมาเลยครับ
เออเพราะว่าการกินไข่อ่ะก็กินวันละฟองมันก็
เออ
happy ดีอยู่แล้วนะถูกต้องไหมครับ
ครับครับครับ เอาไปทำไมเป็นโลเออ
จะต้องทำให้หน่วยเงาะและทุเรียนเดือดร้อนมากเลย
เออ
เออ
ทำไมจะต้องขายเป็นกิโลจะ
นะฮะ
อ้าวแต่มีคนบอกทุเรียนเนี่ยมัน
บ้าเหรอ
ครับ
เป็นลูกใช่ไหม
เออ
เวลาซื้อทุเรียนลูกแต่ทำไมแม่ค้าคิดตังค์เป็นโลวะ
เออ
เออ เพราะทุเรียนมันไม่เท่ากันไงไอ้
<laughs>
เออ
บ้า
คือมันอย่างนี้ไข่เนี่ย
ครับ
ในฐานะที่ผมเมื่อก่อนเคยทำฟาร์มไก่มาก่อน
อืม
เออ
ผมขายไข่เนี่ย
อืมอืมครับ
ครับ
เราจะมีการชั่งน้ำหนักแล้วจัดกลุ่มของไข่เป็นเบอร์
อ๋อจัดอยู่แล้ว
0 1 2 3 4 5เบอร์
อืม ครับ
อ๋อ
0คือไข่ที่มีน้ำหนักมากที่สุด
ครับ
อยู่ในช่วงระหว่างกี่กรัมถึงกี่กรัมว่าไป
อืม
อื
เราจะนับเป็นเบอร์ 0
มครับ
อืม
ถ้าเบากว่านั้นก็จะเป็นเบอร์1เบอร์2เบอร์ 3
ครับ
ครับ
คือขายเป็นฟองเนี่ยมันดีอยู่แล้ว
อ๋อ
อ๋อคือแต่ถ้าไข่ที่เรียกได้ว่าแจ่มหน่อยเนี่ยนะฮะก็จะเป็นเบอร์ตอง
อ๋อแจ่มเลย
นะฮะแต่พวกนี้จะไม่ค่อย
เพื่อ
ให้เราเห็นเท่าไหร่
พี่หิวเลยอะ
<laughs>
เธอพูดพี่หิวเลยอะ
ครับ
ให้ตายเรากำลังพูดเรื่องไข่
ไข่
เออ
โอเคเรื่องที่เผือกพูดมีไข่มาเกี่ยวข้องผมรู้
ครับครับ
พี่อยาก
เอาล่ะ
พี่อยากตกไข่สักฟองอ่ะ
อย่าถือว่าไม่ใช่ปัญหาแล้วกันอ่ะโบมาโบน้องโบ
ครับครับ มาพี่โบบ้างนะเดี๋ยวคงแก้ปัญหากันไปนะครับ
โบเหรอ มา
แต่เพราะต่อไปเราจะทานไข่เจียวกันครึ่งโลแล้ว
ครับครับ
โอ้ลำบากว่ะ
มาโบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
โบสวัสดีครับเอาละครับวันนี้เป็นช่วงที่2นะเป็นเรื่องของปากหวานงานเข้าอยากคุยเรื่องอะไรปรึกษาอยากด่าอยากฝากติใครอันนี้มาเลยนะครับ
ครับ ครับ
และคุณโบเป็นสายที่สองที่เราจดจำไว้เลยคุณโบมีเรื่องอะไรครับ
ค่ะก็มีเพื่อนอยู่คนนึงอะค่ะ
อืม
ครับ
แต่ว่าเขาชอบเบลอค่ะ
เพื่อนชอบเลออ๋อ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
เบลอ
คือ ขยายความนิดนึง
เขาจะไม่
เดี๋ยว
คือเขาอยู่กับกลุ่มเพื่อนเขาเลยไม่เป็นไรค่ะแต่แบบพอออกไปข้างนอกเขาก็เลยค่ะแบบ
อ๋อ
<laughs> อายแทน
อ๋อเลอ
อืมอ๋อเรอ
พวกอยู่ในวัยที่เลือดจะ
อ๋อ
คือ
ไปลมจะมาว่าอย่างนั้น
อืมอืม
อืม
แล้ว การเรอนั่นคือสร้างปัญหากับโบยังไงฮะ
อืม
ก็ไม่เป็นปัญหาค่ะบางทีก็ตลกบางทีก็เออ
อ๋อคือ
บางทีออกไปข้างนอกเขาก็แบบเออจะหยุดก็ได้นะแบบอายเขา
อืม
อ๋อเลย
ลองยกสถานการณ์ข้างนอกได้ไหมว่าเขาไปเลอตรงไหนบ้างอ่ะ
เออ อย่างเช่นการเลอสร้างปัญหายังไงเพื่อนเลอเลอเลอจนแบบรถดูดซ่วมกทมมาอยู่เลยอะไรอย่างนี้หรือยังไงครับ
เออเออ โอ้โห
ไม่เขาก็เวลาไปกินข้าวตามร้านอาหารเนี้ยค่ะก็ไม่ได้มีแค่โต๊ะพวกเราใช่ไหมคะก็มีแบบโต๊ะที่นั่งใกล้ๆอย่างเงี้ยค่ะแบบกินแล้วเขาก็เลยแบบทุก5
อืมอืมอืม อ๋อ
วิอะไร
ออกมาอย่างนี้เลย
อืม
ด่ามันครับบอกว่าถ้าเลยอย่างนี้ไปอ้วกเลยดีกว่าไหม
ใช่
แต่ปัญหาบางทีพอเพื่อนโบเลยปุ๊บ
ครับ
มีคนแบบเฮ้ยใครตดวะ <laughs> จะเสื่
<laughs>
โอ
อมต้รงนี้
โอ้ถ้าทางเน่ายันไส้เลยนะฮะ
เน่า เน่าอย่างไส้นะไส้เน่าแล้วเหรอครับโอ้ หรือว่าจริงๆแล้วเป็นการที่น้องเขา ตดแล้วเลอออกมาด้วยครับนะครับ
ครับครับ
เพราะว่ากลิ่นเลยเป็นอย่างนั้นไป
เป็นการ เหมือนตดทางปาก
อันนี้เนี่ยพี่แก้ว่าโบควรจะควบคุมปริมาณอาหารให้กับเพื่อน
ครับ อืม
แล้วก็เพื่อนคนนั้นอาจจะเป็นพวกที่ชอบกินผักเพราะการกินผักบ่อยๆเนี่ยมันทำให้เกิดการหมักแก๊สครับ
ครับ อืมอืมอืม
ถ้าไม่ออกทางช่วงล่างก็ออกทางช่วงบน
ครับ
พี่มีปัญหาหรืออีกอย่างหนึ่งควรให้เพื่อนใส่มาร์คไว้
เออ ครับ
เป็นมาร์คแบบ นาโนกำจัดกลิ่นเลอก็ให้มันสว่านของมันอยู่คนเดียว
ครับ ครับ
ให้มันดมของมันเอง
เออ
หรือว่าถ้าไม่มีตังค์ซื้อมาสเนี่ยนะฮะแนะนำให้ลองปิดปากเลย
ครับผม
แล้วพอมันอบอวนอยู่ในปากเนี่ยให้กลืนลงไปเลย
โอ้โห
อ๋อเหมือนขากเสลดแล้วไม่ถุย
อืม
ครับไอ้ตรงนี้เราจะไม่ต้องรบกวนคนอื่นเลย
อ๋อ
นะ
ฟังจากคำแนะนำบอกว่าปล่อยให้ปัญหาเป็นอย่างเดิมจะดีกว่าเพราะแนะนำแล้วดูแย่ลงกว่าเดิม
ครับ
อ๋อ
เอาขอบคุณโบแล้วจะ
เออเออเออ
ขอบคุณโบขอบคุณโบขอให้
คิดถึงโบ
นะฮะ
เพื่อนเลิกเลอด้วย
ครับ
นะจ๊ะสวัสดีครับผม